สวัสดีค่ะ แฟนๆ ที่น่ารักของ ADMIN AVA วันนี้มีเรื่องหลอนๆ มาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วค่ะ เรื่องนี้ได้มาจากเพื่อนของแอดมินเอง ชื่อนัท เขาขอให้ช่วยนำเรื่องราวที่เจอมาเล่าต่อให้คนอื่นฟัง ไปฟังกันเลยค่ะ คำเตือน เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ตรงของนัท ถ้าใครขวัญอ่อน แนะนำให้หาเพื่อนฟังด้วยกันนะคะ เรื่องมันเริ่มจากบ้านไม้สองชั้นหลังเก่าของตระกูลนัทค่ะ บ้านหลังนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานหลายปี หลังจากที่คุณป้าของนัทเสียชีวิตอย่างกระทันหัน นัทตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ เพราะค่าเช่าห้องในเมืองมันแพงหูฉี่ แถมเขายังมีความรู้สึกบางอย่างที่ดึงดูดให้กลับมา เหมือนอยากจะค้นหาความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ คืนแรกที่นัทนอนในห้องนอนเก่าของตัวเอง เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆค่ะ มันเป็นเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนเสียงลมหายใจ เหมือนเสียงแมลงร้องตอนกลางคืน แต่มันแฝงไปด้วยความเจ็บปวด เสียงนั้นดังมาจากผนังห้อง นัทพยายามไม่สนใจ คิดว่าคงเป็นเสียงหนู หรือเขาอาจจะคิดมากไปเอง แต่คืนต่อมาเสียงนั้นกลับมาชัดเจนกว่าเดิม อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ หนาว มืด เสียงกระซิบนั้นดังขึ้น นัทเริ่มถามว่าใครอยู่ในนั้น แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมา มีแต่ผนังที่สั่นเบาๆ เหมือนกำลังหายใจ นัทเคาะผนังไปหนึ่งครั้ง ผนังตอบกลับมาด้วยเสียงเคาะสองครั้ง วันรุ่งขึ้นนัทเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เขาไปเจอสมุดบันทึกเก่าของคุณป้า ในหน้าหนึ่งเขียนว่า เสียงนั้นกลับมาอีกแล้ว ฉันบอกให้เขาหยุดแต่เขาไม่ฟัง ฉันเห็นเลือดซึมออกมาจากรอยแตกของผนัง อ่านถึงตรงนี้นัทขนลุกซู่ มือเย็นเฉียบ เขาตัดสินใจหยิบค้อนมาทุบผนังตรงจุดที่ได้ยินเสียงในคืนนั้น แผ่นไม้หลุดออกอย่างง่ายดาย และสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือ โครงกระดูกของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สวมชุดเดรสลูกไม้เก่าๆ ในอ้อมแขนของเธอมีตุ๊กตาเก่าๆ ที่เปื้อนเลือดแห้งกรัง คืนนั้นเสียงจากผนังเงียบหายไป แต่กลับมีเงาร่างเล็กๆ ยืนอยู่ที่ปลายเตียงของนัท ดวงตากลมโตดำมืด นัทถามเธอว่าเธอชื่ออะไร เธอยิ้มเศร้าๆ แล้วตอบว่า หนูชื่อใบบัว ใครทำแบบนี้กับใบบัว นัทถามต่อ ใบบัวชี้ไปที่รูปถ่ายบนผนัง เป็นรูปครอบครัวของนัทตอนเด็กๆ และนิ้วของเธอชี้ไปที่คุณตาของเขา หลังจากนั้นนัทก็ฝันร้ายซ้ำๆทุกคืน ได้ยินเสียงร้องไห้ของใบบัวดังในหัวตลอดเวลา คืนสุดท้ายก่อนที่เขาจะตัดสินใจเผาบ้านหลังนี้ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงของใบบัว เป็นเสียงของเด็กหลายคน ขอบคุณที่ปล่อยพวกเราออกมา เสียงกรีดร้องดังลั่นบ้าน เสียงฝีเท้าวิ่งวุ่นอยู่บนเพดาน ผนัง และใต้พื้นบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เหมือนกำลังหายใจและหิวโหย หนึ่งเดือนต่อมา ตำรวจพบบ้านของนัทถูกไฟไหม้เกือบหมด เหลือเพียงห้องเดียวที่ไม่ถูกไฟไหม้คือห้องของนัท บนผนังที่ไม่ถูกไฟไม่มีข้อความเขียนด้วยหมึกดำว่า ผนังเหล่านี้ไม่ลืม พวกมันแค่รอคุณ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องที่นัทเจอมา น่ากลัวมากๆ เลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบเรื่องผีที่แอดมินเอามาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าจากเงามืดที่ซึ่งเสียงกระซิบไม่เคยเงียบหายไป บายบายค่ะ